มาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วนะครับ จะขออร่อยและมีประโยชน์กันแบบฟิวชั่นกันบ้างนะครับ กับยำ broccoli นั่นเองนะครับ ได้ทั้งความหวานกรอบนะครับ แล้วก็สรรพคุณมากมายจาก broccoli แถมยังมีผักอีกเยอะแยะเลย เรียกได้ว่าดีต่อสุขภาพมากๆนะครับ เดี๋ยวมาทำกันเลยนะครับ ยำ broccoli นะครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าพระเอกของเรานะครับก็คือ broccoli นะครับ เป็นผักที่หาง่ายราคาถูกนะครับ ที่สำคัญเนี่ยประโยชน์เพียบ ประโยชน์ของเขาเนี่ยที่เรารู้กันอยู่คือมีอะไรบ้างรู้ไหมครับ หนึ่งก็คือว่าเขามีเอนไซม์นะครับที่วิจัยมาแล้วว่าสามารถที่ช่วยป้องกันและต่อต้านมะเร็งได้นะครับ ที่สำคัญคือว่า มีวิตามินซีสูง มีเบต้าแคโรทีนสูง สามารถที่จะช่วยป้องกันไข้หวัดจากร่างกายของเราได้นะครับ แล้วก็ กินแล้วตาสวยสุขภาพดีนะครับ ประโยชน์มากขนาดนี้เดี๋ยวมาทำกันเลย เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราจะเอา broccoli เนี่ยหั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วไปลวกนะครับ หั่น broccoli ที่โคนปุ๊บ หั่นกากใยออกด้วย หั่นเป็นชิ้นพอคำ ตัวนี้เราก็จะหั่นตัดออกมาให้เป็นยอดเล็กๆ พอแล้ว นำ broccoli ไปลวกนะครับในน้ำเดือด เราจะลวกให้ broccoli ของเราพอสุกนะครับ ระหว่างที่รอลวกเนี่ยให้ไปเตรียมอ่างใส่น้ำแข็ง แล้วก็ใส่น้ำให้เย็นจัดเลยนะครับ ลวก broccoli เสร็จปุ๊บเอา broccoli ที่ลวกเสร็จปุ๊บช็อกในน้ำแข็ง จะได้ broccoli ที่กรอบเย็น ช็อกในน้ำเย็นพักเอาไว้ก่อน ระหว่างนี้นะครับให้ไปเตรียมเห็ด เราจะเอาทั้งสองเห็ดไปลวกเหมือนกันนะครับ ก็ชิเมจิเราก็ตัดโคนไว้ ง่ายๆเลย ตัวเห็ดออรินจินะครับ เราจะหั่นให้เป็นชิ้นพอคำ ประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาเห็ดลงลวกพร้อมกันเลย สองชนิดผสมกันเลย ระหว่างนี้นะครับ เอา broccoli ออกจากน้ำได้เลย ตอนนี้นะครับ broccoli ที่เราลวกมาแล้วเนี่ยเย็นจัดแล้วก็หายร้อนแล้ว เห็นไหมครับว่า broccoli เราเขียวปุ๊บเลย สะเด็ดน้ำไว้วางไว้เลยนะครับ ตอนนี้เห็ดของเราก็สุกแล้วปิดไฟเลยนะครับ เอาแค่ให้เขาสะเด็ดน้ำก็พอนะครับ ที่เหลือนะครับก็เป็นการเตรียมผักที่กินสดแล้วนะครับ ก็คือจะมีหอมแขกนะครับ หอมแขกเนี่ยเราจะเอามาซอยให้เป็นเส้นบางๆ แครอทเราก็จะหั่นเป็นแผ่นก่อนแผ่นบางๆนะครับ ก็จะซอยเป็นเส้นต่อ แครอท เรียบร้อย เรามีป๊วยเล้งด้วย ป๊วยเล้งนะครับ เราจะใช้แค่ใบเขาอย่างเดียว เลือกเอาใบแบบเล็กๆ จะได้สวยๆงามๆ ก้านก็เอาไปผัดผักให้คนอื่นกินต่อ ใบเก็บไว้ นี่ ใบเล็กๆสวยๆเลย ป๊วยเล้งเรียบร้อย แครอทเรียบร้อย สุดท้ายเลยก็มะเขือเทศ salad ของเราต้องใส่กระเทียมสดด้วยเอามาฝานให้เป็นบางๆใส่ไปด้วย เครื่องยำเสร็จเรียบร้อยแล้วปราศจากเนื้อสัตว์โดยสิ้นเชิงเดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำยำกันน้ำยำประกอบด้วยน้ำมะนาวนะครับน้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะซีอิ๊วขาวเนี่ยเราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกนิดนึงน้ำมะนาวนะครับ ใช้สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับใช้หนึ่งช้อนชาเราจะใช้น้ำตาลทรายชนิดไม่ฟอกนะครับแล้วก็มีวาซาบิอย่างที่บอกอีกหนึ่งช้อนชา คน ให้น้ำตาลละลาย แล้วทุกอย่างเข้ากันดี พอทุกอย่างเตรียมเสร็จแล้ววิธีการทำยำก็คือเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันจากนั้นก็เสิร์ฟได้ทันที นะเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับเท่านี้นะครับ ยำ broccoli แบบฉบับฟิวชั่นของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอชิมก่อนเลย อืม อร่อยมากรสสัมผัสของผักแต่ละอย่างนะครับครบเครื่องเลย กัดเข้าไปเนี่ย มะเขือเทศแตกปุ๊บเจอความหวานของมะเขือเทศน้ำยำออกเปรี้ยวแล้วมีความหอมเผ็ดของวาซาบิอย่างที่บอกนะครับ จานนี้กินง่ายและกินอร่อยด้วยนะครับเหมาะมากๆสำหรับคนที่รักษาสุขภาพและคนที่แบบ อยากปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆกินได้ดีมากอร่อยมากๆเดี๋ยวจัดจานกันเลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับยำ broccoli นะครับถ้าใครอยากห่างไกลมะเร็งนะครับผมขอแนะนำจานนี้เลยนะครับไปเสิร์ฟกันเลย นอกจากเราจะกินเพื่ออยู่แล้วอาหารที่เรากินก็สามารถบอกได้ถึงสุขภาพในอนาคตได้หากเราใส่ใจและดูแลมันเป็นอย่างดีก็จะเป็นเกราะหนึ่งที่ป้องกันเราจากโรคต่างๆได้อีกด้วย เพื่อนๆนะครับที่ดูเมนูอาหารต้านโรควันนี้แล้วอยากทำบ้างนะครับเข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่แฟนเพจของ sangdad publishing นะครับทำแล้วกินแล้วอร่อยแล้วห่างไกลโรคแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้พวกเราดูด้วย แฮชแท็ก ciy with น่านเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมว่าผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ cook it yourself นะครับ new tv ให้โชคลุ้นรับ iPhone หก ร้อยวันร้อยเครื่องเพียงแค่คุณติดตามชมรายการภายในสถานีแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ชื่อรายการของ new tv ที่คุณชื่นชอบและวงเล็บ new tv สิบแปด ที่ สี่แปดสอง ห้าหนึ่งหนึ่งแปด ร่วมลุ้น ไอโฟน หก วันละเครื่อง และรางวัลอื่นๆ มูลค่ารวมกว่า สองจุดเก้า ล้านบาท ร่วมสนุกได้ทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท new tv ดอท co ดอท ที เอช นะครับ CIY Cook it Yourself เสาร์หน้าพบกับเมนูขนมไทย ใครอยากกินขนมไทยยกมือขึ้น CIY จะชวนทุกคนมาเข้าครัว ลงมือทำขนมไทยแบบง่ายๆ ทำที่บ้านนะครับ หาคนมาช่วยทำ อย่าทำคนเดียวเหมือนผม มันเหงา รับรองว่าครัวบ้านคุณเนี่ยจะต้องหอมอบอวลไปทั่วอย่างแน่นอน เจอกันได้วันเสาร์ทางช่อง new tv นะครับ ผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ Cook it Yourself นะครับ